วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ บี เอ็ม ไอ สี่ นะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะเช็คดูว่ามันมีที่เยอะแค่ไหน เราจะเอากล่องกล้วยนะครับ ใส่ในรถแล้วก็เช็คดูนะว่ามันใส่ได้กี่กล่องนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะเราจะเช็คข้างหน้า แล้วก็ บี เอ็ม นี่นะที่จริงมันเป็นเอ่อสี่ Series Grand Coupe นะครับ แล้วเขาก็ทำรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็แปลว่า ใต้เนี่ยข้างหน้านี่นะมันมีที่เดี๋ยว มันเผื่อที่ไว้เยอะมากเลยเนี่ย ดูสิว่ามันยาวแค่ไหนอะ แต่ว่าเราไม่มี frunk เลยนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามจะเปิดแต่ว่ามัน เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ไม่รู้เปิดยังไง แต่ว่าเขาคงจะเผื่อที่ไว้สำหรับ วี หก หรือว่า บี เอ็ม มันจะใช้ straight six นั่นนะ <laughs> แต่ว่า ถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ inverter onboard charger กับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ heat pump นิดหน่อย มันไม่กินที่เยอะ เรากินที่น้อยมากเลย อาจจะใช้ที่ประมาณครึ่งนี้ ครึ่งที่เหลือนะคงจะเป็นที่เปล่านะ ที่โล่งเลย แต่ว่า ใช้ไม่ได้หรอกกับคันนี้ เนี่ยดูสิ ดูสิว่ามันยาวแค่ไหนเนี่ย <laughs> มันยาวมากเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็เพราะว่าอันนี้เป็นรถไฟฟ้าพรีเมียมนะครับ มันก็มี kick sensor อ่า โอ้ อืม ก็ที่ในนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะเนี่ย อันนี้เป็นสาย Type ทู นะครับ แล้วก็ใต้นี้ก็ ก็เป็น subwoofer ของ Harman Kardon นะกินที่เยอะนะ แล้วก็มีสายชาร์จฉุกเฉินนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็มี first aid kit แต่ว่ากล่องกล้วยมันคงเข้านี้ไม่ได้นะ แล้วก็ในนี้ ก็มี อันนี้คืออะไรอ่ะ อาวุธเหรอ โอเค ผมพยายามจะยัด กล่องกล้วยใส่ มากสุดนะครับ แต่ว่ามันเข้ามากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ผมลองทุกอย่างเลย พยายามตั้ง พยายามแบบขยับไปทางนี้ พยายามทุกทุกด้านนะครับ มันไม่ได้ ลองเอาเอาโอเค อันนั้นไม่ได้หรอนี่ แล้วก็อันนี้ อย่างนี้ก็ไม่ได้ มันไม่มีที่ มันปัญหาคือมัน มัน เล็กอ่ะใช่ <laughs> ประมาณนั้นนะมันมี slope อย่างเงี้ย ก็แปลว่า เราใส่ได้แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากล่องนะครับ Model สามใส่ได้หกกล่องนะ แล้วก็ใส่ได้อีกกล่องหนึ่งใน frunk นะครับ ก็ Model สาม เจ็ดกล่อง ไอ สี่ ห้ากล่อง โอเค เดี๋ยวเราจะพับเบาะนะ โอเค ผมก็พยายามจะยัดใส่มากสุดนะครับ แต่ว่ามันยากนิดหน่อยเพราะว่าทรงของรถมันเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเซดานนะครับ แล้วก็จะให้ดูนะว่า เราก็ยังมีที่นั่งนะครับ เราไม่ได้นั่งเหมือนโตโยต้า <laughs> คนขับโตโยต้านะครับ แล้วก็เนี่ยที่นี่นี่ก็เต็มเลยนะครับ ขึ้นไปถึงหลังคาแล้วนะ ใช้ที่มากสุดเลยนะครับ ข้างหลังอันนี้มันก็ยุ่งยากหน่อยเพราะว่า เพราะว่าทรงของรถนะ เราก็ใส่ได้ มากสุดนะนะ อันนี้ไม่มีที่แล้วครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เต็มเลยครับเนี่ย Right, as usual, let's turn up the pitch and start and start counting.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดโอ้โห แปลว่า fossil platform ของ ไอ ซี นะมันดีกว่า pure electric platform ของ Tesla Tesla เป็นแค่ สิบเจ็ด นะครับ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ